ค่ะพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่วง Nonny review ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ตัวนี้เลยนะคะ เป็น ปังแผ่นอาโอยาม่านะคะของ iBloom นะคะอาโอยาม่าโตเกียวมิลค์โทสนะคะ ก็เป็นปังแผ่น iBloom รุ่นใหม่กันนะคะ ก็มีคนอยากให้รีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นของเรานะคะ ส่วนเราขายอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้มีครบทุกสีเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลย ก็มารีวิววันสงกรานต์กันเลยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วย Happy สงกรานต์ Day หรือเปล่า ใช่ <laughs> ก็นี่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นแพ็กเกจค่ะ จะเขียนว่า คุราโมโตะ bread นะคะคุราโมโตะ bread นี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะเขียนว่าอาโอยาม่าโตเกียว Milk Toast นะคะ เป็นรสนมหรือเปล่า ก็ตรงนี้ก็เขียนว่าอาโอยาม่าโตเกียวสกุชี่นะคะ แล้วก็สกุชี่ Japan นะคะ เป็น iBloom ทำร่วมกับสกุชี่ Japan เนาะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจใสๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ เขียนว่า Do not eat ใหญ่มากๆ คือ iBloom เขาออกปังแผ่นมาเยอะมากๆเลยนะคะ แบบ มีตัวนี้แล้วก็มี British Royal Soft แล้วก็ มันก็มีแค่2ตัวมันเยอะตรงไหน นั่นแหละ ก็ด้านหลังก็จะเป็นภาษาไทย มีคำเตือนภาษาไทย คำเตือนภาษา อังกฤษนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ใช่ ประมาณนี้นะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ ตัวนี้นะคะออกมาทั้งหมด5 สีด้วยกันนะคะ ก็จะมีรสนมสีขาวนะคะ แล้วก็สีเขียวเมลอน สีม่วงองุ่นนะคะ สีเหลืองกลิ่นเนยหรือเปล่า แล้วก็มีสีเขียว สีเขียวไปแล้วสิ สีอะไรอีกสีนึงนี่แหละ เดี๋ยวนะ อ๋อ แล้วก็เป็นสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ นี่ของเราจะเป็นสีขาวกลิ่นนมนะคะ นี่นะคะบีบในแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะออกจากแพ็กเกจกันเลยนะคะ วันนี้มีความทรงผมแปลกๆ <laughs> ก็นี่นะคะ กลิ่นนะ คือตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นกลิ่นนมใช่ไหมล่ะ สีขาวก็แบบควรคู่กับกลิ่นนม แต่คือ กลิ่นมันเหมือนปังจัมโบ้ไอบลูมอะเขาเรียกว่าอะไรอะจัมโบ้ปังไอบลูมนั่นแหละ <laughs> นะคะ ก็แต่ว่ากลิ่นมันไม่เหมือนนมอะกลิ่นมันเหมือนขนมปังนะคะ นี่ก็แบบเนื้อเนียนเรียบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ออกแบบดีมากๆเลย แล้วก็แผ่นหนาด้วยนะคะ ก็จะมีลายเส้นไอบลูมนะคะ อยู่ไหนเอ่ย ลายเส้นอยู่ตรงไหน ลายเส้นมันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ไง เขียนว่าไอบลูมนะคะ แล้วก็ลายเส้นเป็นแบบใหม่ด้วยนะคะ มองเห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวมาลองบีบกันเลย ชึบ เนื้อมันก็จะแบบนุ่มแน่นนิดๆนะคะ แล้วก็ฟินมากๆ เห็นไหม ความ slow ก็จะสุดยอดมากๆ ดูดิ slow มากๆเลย บีบแล้วเห็นนิ้วเลยอ่ะ อันนี้แบบฟินมากๆ เห็นไหม บีบแล้วคือฟินมาก slow super slow เลย นี่นะคะน่ารักมากเลยนะคะ ก็วันนี้ Nonny review มารีวิวเจ้าปังแผ่นนิว Milk Toast วันนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวสกุชชี่ชิ้นไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เย้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะ100,000แล้ว เย้ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย น่ารัก ใครมีแล้วมีสีอะไรหรือว่าชอบกลิ่นอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ง่ายไปแล้ว